ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับมื้อนี้เพิ่นใช้หน่อยสิพาพี่น้องมา เบิ่งไก่นะครับพี่น้องเด้อครับผม ไก่ว่าอยู่ร้านเพิ่นใช้หน่อยตอนนี้มีอย่างแดเนาะครับผม เริ่มจากทั้งนั้นนะพี่น้องเด้อทั้งในสุดนี่ครับผม ไก่น้ำแบบมีแขนนะพี่น้องเด้อครับผมเป็นไก่น้ำครับผม แล้วก็ ไก่น้ำแบบบ่มีเสพเอ้ยแบบบ่มีแขนนะพี่น้องมีเสพนกคือกันครับผม ครับงานตัวไม้ครับผมพี่น้องครับ สำหรับ ยิงปลาใต้น้ำครับผม อย่ามาท่านี้ก็เป็นไก่หนูเลดครับผมพี่น้องครับของน่าจะมีครบทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ครับผมพี่น้อง พี่น้องสนใจไก่ตัวใดก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเด้อครับผมครับ มีหลายอย่างครับผมไก่หนูเหล็ก ไก่หนูเหล็ก ไก่น้ำไก่บกแบบฝังรางครับพี่น้องครับผม ไก่บกแบบฝังราง ไก่หนูแบบขายาวครับผมพี่น้องไกยิงหนูแบบขายาวเด้อครับผมครับ ก็ไก่ บกเซฟสแตนเลสครับผม ครับ งานเพนชนะมีหลายรุ่นหลายแบบครับผมพี่น้อง ไก่บกเหล็กธรรมดาครับผมพี่น้อง ตัวนี้สองร้อยสี่สิบบาท ครับผม อันนี้ก็เป็นไก่บกเหล็กมีเซฟครับผมพี่น้อง ไก่บกเหล็กมีเซฟครับผม อย่างมาทางนี้เป็น เป็นไก่บกเหล็กมีเซฟตัวนี้ของค่ายเอฟแมนนะพี่น้องเด้อครับผม ครับพี่น้องสนใจก็ ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับเป็นไก่บกเกรด ตัวนี้ก็ของค่ายเอฟแมนครับผมพี่น้อง ครับตัวนี้ก็เป็นไก่สองระบบครับผมพี่น้อง ยิงนก ยิงหนูยิง หนังสติ๊กครับผมตัวนี้ยิงลูกดินลูกแก้วเนาะพี่น้อง ไก่ครึ่งวงกลมแบบขาสั้นพี่น้อง ไก่ครึ่งวงกลมแบบขาสั้นครับผม แบบขายาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้องครับสำหรับยิงลูกดินลูกแก้วครับตัวนี้ ครับผมเหมาะครับผม ครับ อ่ะอย่ามาทางนี้ครับผมพี่น้อง เป็นไก่ทางครับผมไก่ทางครับผม สามร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้อง ครับตัวนี้เป็น มานี่ เป็นงามสไลด์ครับผมพี่น้องครับ ครับผม สต็อกข้างล่างกันเยอะแยะครับผมพี่น้อง โอ้ยมีตั้งสต็อกของครับผมพี่น้อง สนใจก็ทักโทรเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อครับผม มีครบทุกอย่างนะครับผมพี่น้องไก่ตอนนี้เลยครับผมแบบว่าครบทุกอย่างบ่ขาดอย่างสักอย่างครับผมพี่น้องสนใจกัน โทรสอบถามเข้ามาครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่น้องสำนีครับผมเป็นคลิปเป็นสั้นแอปเลดงานไก่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับสนใจไก่ตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตาม สินค้าอุดหนุนสินค้าร้านพญาน้อยเนาะครับเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ